โรงเรียนเบาหวานคณาราม วัดป่าชัยมงคล
เบาหวานหายได้ ด้วยหลักสี่อ ยาแปดขนาน
สัง
หาที่เป็นดี มีศรัทธา มีวินัย มีเป้าหมาย เฮ็ดอันใดใส่ใจอันนั้น เย้
กลุ่มรวมพลังแก้ปัญหา
อ๋อ ชื่อกลุ่มชื่อกลุ่ม
สอนตั้งชื่อได้นะ
ไปขยับไปอ่าน
อ่า
ปัญหาที่หนึ่งนะคะ ปัญหาเนาะเอาเว้านี่นะธรรมดานี่เนาะ
ตามบ้านเฮานี่ล่ะ
ปัญหาอุปสรรคที่หนึ่ง
แต่นี่แหละจุดอ่อนเลย
คนมาโรงเรียนหน่อย
โอ้
ปัญหามีอย่างแน่ค่ะ
อ่า
ปัญหาคือ ลางคนกับเวียกหลาย
เรียกหลาย
เวียกหลาย ลางคนกับบ่มีรถมา มีรถมา เวียกหลายฝนตกจังซี่ค่ะก็มาบ่ได้มันมีหน้าฝนเนาะค่ะปัญหาอุปสรรคเนาะค่ะ ปัญหาข้อที่หนึ่งเนาะค่ะ ปัญหาข้อที่สอง ขาดวิทยากรหลัก วิทยากรเฮาที่เบิ่งเบิ่งมากอะบ่มีเนาะค่ะ ที่มา สอน หน่อย พี่น้องว่าหน่อยบ่หน่อยอยู่นี่เนาะค่ะวิทยากรก็หน่อยอยู่ ค่ะ ปัญหาวิทยากรเนี่ยความรู้นี่ก็หน่อยจักหน่อยเนาะค่ะ ปัญหาที่สาม ขาดประชาสัมพันธ์ที่ดี กับชุมชนเฮาค่ะ คนนักเรียนก็มาหน่อยก็บ่ค่อยเข้าใจปานใดว่า โรงเรียนเบาหวานมาเฮ็ดหยังแน่แม่นบ่ค่ะ ส่วนมากก็สิบ่รู้บ่เข้าใจ ก็ขาดประชาสัมพันธ์ไปหม้องนี้ก็รู้สึกว่าคนสิน้อยจักหน่อยเนาะค่ะ ข้อที่ สี่ ข้อที่สี่จากการสอบถาม จากนักเรียนนี่แหละค่ะ ขาดพาหนะการเดินทางลางคนก็ขี่รถบ่เป็นเนาะค่ะ หมู่บ่พามาก็มาบ่ได้ เนี่ย ตรงนึงขาดพาหนะการเดินทาง ขับรถบ่เป็นหมู่บ่พามาก็มาบ่ได้นะคะ นี่ปัญหาข้อที่สี่ หลายอยู่แต่ว่าคิดบ่ออกเอาข้อที่ห้า ข้อที่ห้า ถามนักเรียนว่า ขาดหยังว่าซั่นเพิ่นว่าขาดชุดนักเรียนว่าซั่นเพิ่นอยากได้ชุดนักเรียนคือกันว่าซั่น จังคือนักเรียนแม่นบ่แม่คือนักเรียนเบาหวานอยากได้ชุดนักเรียนบ่คือจังได ปัญหาเอาคือกันติ ค่ะ อันนี้ก็คือปัญหา อยากให้แก้ ค่ะ กลุ่มที่สี่ก็มีปัญหาแค่นี้ค่ะ